เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ได้จัดถวายแด่พระมหากษัตริย์และผู้มีคุณูปการ
โดยภายในงานนายองอาจณฐ ธรรมนิทาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกล่าวต้อนรับ
กับทาง
พร้อมทั้งนำเสนอวีดิทัศน์ประวัติวัดพระธรรมกาย
ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆตรงนี้ได้นำเสนอ
รวมถึงบทบาทการประสานงานความร่วมมือระหว่างวัดพระธรรมกาย
ภาพที่เราได้ทำงานร่วมกันกับทาง ภาคส่วนต่างๆทั้งบ้านวัดโรงเรียนราชการครับ
มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ก็ร่วมกับทางอำเภอคลองหลวง
ในการส่งเสริมศีลธรรม พัฒนาชุมชน และสาธารณสงเคราะห์ ผ่านกลไกการขับเคลื่อนด้วยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ ณ ห้องฉายสื่อวีดิทัศน์ อาคารร้อยปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี และได้รับเกียรติจากนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง นางสาวนวลนิจ หงส์วิวัฒน์ สมาชิกวุฒิสภา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นางสาวกุลสิริ สิริรัตน์กุล ประธานชมรมรักบวรรักศีลห้าปทุมธานี และผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายบวร เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยทางด้านนายอำเภอคลองหลวงได้นำเสนอผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชน รวมถึงสะท้อนปัญหาเชิงพื้นที่ เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ในการลงพื้นที่ของนายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีในครั้งนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของจังหวัดปทุมธานี ในการร่วมบูรณาการ ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และองค์กรทางพระพุทธศาสนา เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทางด้านเศรษฐกิจและจิตใจอย่างยั่งยืน ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และการท่องเที่ยวเชิงพุทธที่มีคุณค่าของจังหวัดให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้ถวายสักการะแด่พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมรับรูปเหมือนของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเป็นที่ระลึก และรับฟังโอวาทจากเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จากนั้นนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมความพร้อมของเทศกาลชมสวนดอกไม้ปทุมธานี ทุ่งสวรรค์ตะวันฉาย บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่ของวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งร่วมปลูกต้นทรัพย์บานชื่นบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโกปเรียนธรรมเก้าประโยค และพระมหานพพรปุญญชโยปเรียนธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ให้การต้อนรับและบรรยายความเป็นมา วัตถุประสงค์ของกิจกรรม และโครงการสืบเนื่อง ได้แก่โครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสี่ กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ซึ่งเป็นบทฝึกของพระภิกษุผู้อุปสมบทใหม่ และสร้างการมีส่วนร่วมให้ประชาชนได้มาศึกษาปฏิปทาของมหาปูชนียาจารย์ครับ
ครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านเอกวิทย์มีเพียนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนของจังหวัดของอำเภอนะครับได้มาประชุมครับถือโอกาสได้มาประชุมที่วัดพระธรรมกาย และเพื่อที่จะรับฟังข้อเสนอแนะของท้องถิ่นท้องที่และก็หน่วยงานของภาคเอกชนต่างๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะก็คือว่าท้องถิ่นเองโดยเฉพาะผมเองครับก็ได้มีแนวเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมในตำบลคลองสามว่าจะแก้ไขยังไงปกติเวลาน้ำท่วมเราต้องไป เช่าเครื่องเราต้องไปยืมเครื่องพญานาคเนี่ยสูบออกละคลองระพีพัฒน์ ตอนนี้เราก็เสนอแนวทางบอกว่าควรจะมีเขื่อนถาวรแล้วก็สามารถผลักน้ำเข้าผลักน้ำออกได้มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญกับทางอำเภอคลองหลวงโดยเฉพาะวัดพระธรรมกายนะครับได้ดูกิจกรรมของวัดพระธรรมกายนะมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งในการที่จะ ระระดับ ข้าราชการผู้ใหญ่ของบ้านเมืองโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีได้มาเห็นกิจกรรมของการเผยแผ่พุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคนที่มาผู้นำท้องถิ่นทุกคนนะครับที่มาชมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการที่ ภาพ ของวัดพระธรรมกายภาพของการเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยต่อไปเนี่ย มันสามารถที่จะตอบโจทย์นะเรื่องต่างๆของเราได้ทั้งหมดเลยนะฮะว่าสิ่งต่างๆที่ดีของวัดธรรมกายที่เขาเห็นว่าเอ๊ะสถานที่ใหญ่ๆตรงนี้มันสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับชุมชนเป็นประโยชน์กับสังคมการเผยแผ่พุทธศาสนาไม่ใช่แค่ประเทศไทยต่างประเทศนะครับมีภาพและก็การส่งเคราะห์ต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้นะมูลที่ธรรมกายวัดพระธรรมกายก็ออกไปช่วยนะครับแม้แต่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ไปช่วยสิ่งต่างๆเหล่านี้น้อยนักที่คนจะรู้นะครับดังนั้น ท่านที่มา ฟังได้มารับทราบรับรู้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพหนึ่งที่สามารถที่จะไปตอบโจทย์คือว่าใครมาถามก็สามารถที่จะตอบได้ว่าฉันมาแล้วฉันมาเห็นแล้วตรงนี้ครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็อยากให้ทางน้องๆวัดพระธรรมกายนะเจ้าหน้าที่วัดธรรมกายมูลที่ธรรมกายนะครับได้ตั้งใจสิ่งที่ทำในวันนี้นะฮะมันจะส่งผลต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อชาวโลกได้อย่างแน่นอนครับ